เรื่องของเรื่องนี้ก็คือ เมื่อเธอพลิกแพลงทำรายได้เกินหน้าเกินตาเพื่อนๆ เอาฉับฉับฉับเพื่อนก็เลยรีบกระแสะเข้ามาขอเรียนรู้ที่เด็ดบ้าง เธอคิดถี่ถ้วนแล้วจึงค่อยๆเปิดเผยลูกไม้ให้เฉพาะเพื่อนสนิทฟังว่า
ทีแรกกูก็ไม่รู้หรอก จับแขกก็แสนจะยากเย็น เดินตากลมจนแห้งแล้วแห้งอีกก็ไม่มีใครสน พอวันหนึ่งสังเกตเห็นพวกมึงนี่แหละ มาสายแล้วก็รีบมาแก้ผ้าในห้องเปลี่ยน เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา แขกเขาชอบแฮะ ไฟในนั้นมันขาวมันสว่าง มันก็เห็นชัดสิ กูก็แอบมองตาม มันเซ็กซี่ดีว่ะ ตอนผู้หญิงเราค่อยๆแก้ผ้านะ พอเดินออกมารายไหนรายนั้น แขกเป็นต้องตามเรียกตัวมาเลี้ยงทุกที กูก็เลยเอามั่ง รอให้แขกนั่งเต็มก่อน จึงค่อยๆเข้าไปแก้ผ้า ม่านปิดอยู่ก็เปิดให้กว้างขึ้น แก้มันช้าๆนะมึง